บ่อยครั้งที่ต้องเจอกับปัญหาความเครียดรุมเร้าปวดหัวรุนแรง ฝ้ายต้องพบเจอกับอาการเหล่านั้นตลอดค่ะ ปวดจนมือเท้าชา ปวดจนนอนไม่หลับ แต่ตอนนี้ฝ้ายไม่ต้องทนกับอาการปวดอีกแล้วค่ะ ตั้งแต่ที่ได้รู้จักกับ Ublink ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อคุณผู้หญิงโดยเฉพาะ นอกจากที่เขาจะอุดมไปด้วยสมุนไพรที่มีประโยชน์นานาชนิดแล้วเนี่ย เขาก็ยังได้รับการรับรองอย่างถูกต้องตามอย.ในไทยด้วยนะคะ สามารถทานได้แบบปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะทุกคน ตั้งแต่ฝ้ายได้ลองทานกระปุกแรกเนี่ย อาการมือเท้าชาก็หายไป อาการปวดหัวก็ไม่รุนแรงเหมือนแต่ก่อน นอนหลับสบายขับถ่ายคล่องขึ้นค่ะทุกคน แล้วที่สำคัญเนี่ยเขาเข้าไปช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนทำให้หน้าตาผิวพรรณดูสดใสและอ่อนกว่าวัยด้วยค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาแบบฝ้ายอย่าทนนะคะทุกคน เริ่มดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้ก่อนที่อะไรอะไรจะสายจนเกินไปนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถทักเข้าไปได้ที่เพจ Ublink หรือตามเบอร์โทรที่ฝ้ายให้ไว้ข้างล่างนี้เลยนะคะทุกคน ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยจัดส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางอีกด้วยค่ะทุกคน อย่าลืมทักไปนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ฝ้ายไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ